ปาฏิหาริย์รักเรื่องใดที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามาขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีพลังงานประมาณไหน แคปริคอร์น ราศีมังกรนะคะ แล้วก็มีเลขสิบ Thursday นะคะ วันพฤหัส แล้วก็มีเลขห้า Monday วันจันทร์ มีเลขสอง มีเลขเก้า ลิบ้าราศีตุล แล้วก็มีเลขเจ็ดนะคะ ตัวเลขที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับพลังงานของคุณ มีเลขสิบ เลขห้า เลขสอง เลขเก้า เลขเจ็ดนะคะ มีวันพฤหัสบดี วันจันทร์นะคะ ราศีมังกร ราศีตุล หรืออาจจะเป็นช่วงวันที่นะคะ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง สิบเก้า มกราคม กับ ยี่สิบสาม กันยายนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูความรักของคุณช่วงนี้กันก่อนนะคะ ความรักของคุณช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูความรักของคุณช่วงนี้หน่อยนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ แปดเหรียญ สองดาบ ปิดกั้นตัวเอง ไม่ได้พูดไม่ได้คุยยังไม่เปิดใจให้ใคร เก้าเหรียญยังคงมีความสุขกับตัวเองนะคะ ไปไหนเอง ทำอะไรเองนะคะ การเงินไม่ติดขัด การงานไม่ติดขัด หัวใจยังไม่ได้เปิดให้ใคร เป็นสายสตรองนั่นเองนะคะ ควีนถือไม้ ด้านการงาน การเงินไม่ติดขัดเลยนะคะ การงานก็คือผ่านฉลุย เคยผ่านความรักที่เจ็บปวดเสียใจมาก่อนไหม ก็เลยยังไม่เปิดหัวใจให้ใคร ยังจมอยู่กับเรื่องราวในอดีต ยังไม่ลืมอดีตที่ฝังใจ หรืออาจจะกลัวว่าจะเจ็บช้ำแบบอดีตที่ผ่านมา ก็เลยยังไม่เปิดหัวใจให้ใคร อาจจะยังไม่พบเจอใครที่ถูกใจก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าปาฏิหาริย์รักเรื่องใดนะคะ ที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามา หรือว่าคุณกำลังจะได้พบเจอ ขอดูปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณหน่อยนะคะ ที่คุณดึงดูดเข้ามาเป็นยังไง น่าจะเป็นพลังงานของคนโสดนะคะ คลิปนี้ สิบเหรียญครอบครัวนะคะ การอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ ควีนถือดาบชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมา ห้าเหรียญนะคะ มีความเหนื่อยมีความท้อนะคะ มีการติดขัดบ้าง มีความไม่เข้าใจบ้าง แต่ก็ไม่ทอดทิ้งกัน ก็เดินไปด้วยกันนั่นเองนะคะ เป็นทั้งคู่ทุกข์คู่ยากร่วมทุกข์แล้วก็ร่วมสุข หนึ่งถ้วยนะคะ การเริ่มต้นใหม่ความรู้สึกดีๆนะคะ มีคนเข้ามาได้พบเจอคนที่ถูกใจนั่นเอง คนที่ตรงใจตรงสเปคตามที่คุณคาดหวังตามที่คุณตั้งใจไว้นะคะ ควีนถือถ้วยเนาะ เด็กถือไม้นะคะ ข่าวดีที่รอคอย สิ่งที่คุณรอคอย คนที่คุณรอคอย มาตามใจ มาตามคำอธิษฐาน มาตามสเปคที่ตั้งไว้นะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะมีครอบครัวนะคะ สิบ เหรียญ เป็นครอบครัว เป็นความมั่นคงนะคะ เป็นชีวิตที่สมบูรณ์ที่เติมเต็มกันและกันนั่นเองนะคะ มีความชัดเจน มีความจริงใจตรงไปตรงมา ออกแนวดุ ออกแนวขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ ตื้อด้วยนะคะ ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ แม้ว่าคุณจะปฏิเสธ แม้ว่าตอนแรกคุณจะไม่เปิดโอกาส เขาก็ยังจะไปต่อ เขาก็ยังจะลุยต่อนะคะ พลังงานของห้าเหรียญเนาะ ส่งมอบความรู้สึกดีๆ ความรัก ความหวังดี ความปรารถนาดีนะคะ หยิบยื่นค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆส่งมอบให้กับคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็ควีนถือถ้วยเนาะ มาตามสเปคตรงใจที่คุณคาดหวังที่คุณตั้งไว้เลยนะคะ พลังงานของคุณทุ่มให้กับการงานการเงินนะคะ แล้วก็อยู่คนเดียวได้ไม่ติดขัดอะไร ในใจยังคงมีปมเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีต หรือว่า คุณอาจจะเคยเห็นถ้าห้าถ้วยนะคะ ไม่ใช่เรื่องราวของคุณ คุณไม่เคยผ่านเรื่องราวที่เจ็บปวดเสียใจมา ก็อาจจะเป็นคนใกล้ตัวคนรอบตัวของคุณที่คุณเห็นความผิดพลาดนะคะ ความล้มเหลวในการมีความรักความสัมพันธ์ทำให้คุณไม่กล้าที่จะเปิดใจให้ใครก็ได้เหมือนกันนะคะ ห้าถ้วยเนาะเป็นประสบการณ์ที่มีเข้ามาที่คุณได้เรียนรู้ที่คุณได้พบเจอนะคะ ทำให้คุณปิดกั้นตัวเองจนกว่าจะพบเจอคนที่ใช่ คนที่รู้สึกว่าตรงใจตรงสเปคจริงๆ คุณถึงจะเปิดใจให้นะคะ พลังงานของควีนถือถ้วยก็คือคุณมีสเปคที่ตั้งไว้ คุณไม่ลดสเปคของตัวเองนะคะ จนกว่าคุณจะได้พบเจอคนนั้น คุณถึงจะยอมเปิดใจแล้วก็เริ่มต้นที่จะเรียนรู้เขานั่นเองนะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้พบเจอเขาคนคนนั้น คนที่ตรงสเปคตรงใจคุณแล้วก็พร้อมชัดเจน พร้อมจริงใจขี้หึงขี้หวง แล้วก็ไม่ยอมแพ้กับคุณง่ายๆด้วยนะคะ แล้วนี่ก็เป็นปาฏิหาริย์รักที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามาหรือคุณกำลังจะได้พบเจอนั่นเองนะคะ